สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินสายไฟนะครับ ไฟเลี้ยวเจ้า KSR นะครับ คันนี้เตรียมส่งลูกค้านะครับ ก็เฉลิมพระเกียรติห้วยบงสระบุรีนะครับ ใครมีปัญหานะครับ KSR ไม่ติด สะดุดนู่นนี่นั่นนะครับ เครื่องดังก็มาหาผมได้นะครับ เฉลิมพระเกียรติห้วยบงสระบุรีนะครับ 0989396321 นะครับ โทรมาสอบถามได้ครับ ทำทั้งคันนะครับ หรือจะมีมาแต่โครงนะครับ จะให้ผมประกอบให้เป็นคันก็ได้ครับ ผมรับทำนะครับ สำหรับเจ้าคาวาซากิ KSR นะครับ มันคือทางของผมเลยนะครับ นี่ก็เป็นสตาร์ทมือนะครับ สีเขียว คันขวาก็สตาร์ทมือเหมือนกันนะครับ คันนี้มีลูกค้าจองแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาเอานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ